ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ 1-15 กันยายน 256
ก่อนที่เราจะไปเปิดดวงเพื่อความแม่น ความปัง ความขลัง อย่าลืมอธิษฐาน แล้วกด Subscribe กดกระดิ่งกันก่อนนะคะ ถ้ากดแล้วไปเปิดดวงกันเลยค่ะ
ในเรื่องการงานค่ะ ช่วงนี้ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะเท่าที่ผ่านมานะคะ เรื่องงานมีปัญหานะคะ ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ ให้พยายามอดทนรอคอยอย่างมีความหวังนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ระมัดระวังเรื่องการทำงานนะคะ คุณอาจจะถูกโกงหรือถูกหักหลังได้นะคะ ถ้ามีเรื่องการเซ็นสัญญาอะไรนะคะ ควรดูให้ดีๆนะคะ ห้ามเซ็นค้ำประกันเด็ดขาดนะคะ หรือเซ็นสัญญาอะไรควรอ่านให้ชัดเจนให้รอบคอบนะคะ คุณเป็นคนที่โฟกัสไปกับความสำเร็จในเรื่องงานนะคะ อาจจะลืมมองระหว่างทางนะคะ ให้ระวังอาจจะถูกหักหลังถูกโกงนะคะ ไพ่ได้มา2ใบนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ ให้ระมัดระวังตัวเอง ทำทุกอย่างด้วยความมีสติรอบคอบนะคะ ให้ระวังอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดจากของมีคมในที่ทำงานนะคะ ถ้าเคยบนอะไรไว้แล้วยังไม่ได้ไปแก้บนนะคะ ให้รีบไปแก้บนนะคะ แนะนำให้ก่อนนอนสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ไปทำบุญถวายดอกบัวนะคะ ปล่อยนกนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องงานค่ะ และทำงานด้วยความมีสติรอบคอบนะคะ ในเรื่องการเงินค่ะ ช่วงนี้ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับการซื้ออุปกรณ์ช่วยเหลือ หรือการดูแลผู้สูงอายุในบ้านนะคะ พ่อแม่หรือผู้ที่มีบุญคุณในบ้านของคุณนะคะ เขาอาจจะมีอาการงอนน้อยใจนิดนึง คือเขาอยากได้ความเอาใจใส่การดูแลจากคุณค่ะ คุณควรอดทนและทำให้เขาด้วยความจริงใจนะคะ แล้วเดี๋ยวเรื่องการเงินของคุณจะดีขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาการเงินนะคะ จะมีคนชักชวนให้คุณไปลงทุน หรือไปทำอะไรที่ไม่ดีให้หลีกเลี่ยงนะคะ คุณกำลังหาทางออกในการแก้ปัญหาเรื่องการเงินนะคะ ให้คุณปล่อยใจให้สบายค่ะ และเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ แนะนำนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ ให้คุณไปดูแลผู้สูงวัย ผู้สูงอายุในบ้าน ผู้ที่มีบุญคุณกับคุณนะคะ และทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ นำเงินไปบริจาคให้กับมูลนิธิคนชรา มูลนิธิสัตว์จรจัดปล่อยนกนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องเงินค่ะ ในเรื่องสุขภาพค่ะ ช่วงนี้ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณค่อนข้างเป็นคนเครียด คิดวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลานะคะ ให้ระวังอาการไมเกรน ความดันนะคะ การปวดข้อศอก ปวดข้อมือนะคะ ในช่วงนี้นะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องตามัวมองไม่ค่อยชัดเจนนะคะ แนะนำว่าควรไปหาหมอนะคะ เพื่อไปตรวจสุขภาพนะคะ ลองเน้นไปตรวจสุขภาพทางสายตาดูก่อนนะคะ ว่าเป็นสายตาสั้นหรือเปล่านะคะ ถึงเวลาที่จะต้องไปตรวจสุขภาพแล้วนะคะ อย่าปล่อยหรือชะล่าใจนะคะ แนะนำว่าช่วงนี้ให้ไปทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องสุขภาพค่ะ ขอให้โชคดีและอย่าลืมไปตรวจสุขภาพกันนะคะ ในเรื่องความรักค่ะ ช่วงนี้ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ความรักค่อนข้างเปราะบางนะคะ คุณอาจจะต้องทำงานเพิ่มขึ้น เพราะคุณมีความหวังความฝันนะคะ ที่จะก่อร่างสร้างครอบครัวขึ้นมานะคะ แต่ความรักช่วงนี้จะค่อนข้างเปราะบางนะคะ จะค่อนข้างมีปัญหาระหองระแหงกันได้ง่ายนะคะ เหมือนมองไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ถ้าความรักเป็นความรักเพศเดียวกัน และมีความสนใจในทางเดียวกัน มีโอกาสที่จะไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ จะค่อนข้างแฮปปี้เลยนะคะ ช่วงนี้ แต่ถ้าเป็นความรักต่างเพศกันนะคะ ช่วงนี้จะค่อนข้างมีปัญหา ให้คุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ คุยกันด้วยความรักค่ะ ถ้าถามว่าคนรักเก่าจะกลับมาไหม ช่วงนี้เปิดไพ่มาคือยังไม่กลับนะคะ ถ้าช่วงนี้ความรักของคุณมีความหวาดระแวง มองอะไรไม่ค่อยชัดเจนขวางหูขวางตานะคะ ควรคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ แล้วอดทนค่ะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ขอให้โชคดีในเรื่องความรักค่ะ
อยากรู้ดวงชะตาล่วงหน้าแบบส่วนตัว เพื่อวางแผนอนาคตและหาทางแก้ปัญหาล่วงหน้า ถ้าใช่นะคะ ติดต่อแอดไลน์ด้านล่างและทักหาหมอธัญญาได้เลยค่ะ อยากรู้ดวงล่วงหน้า อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้หมอธัญญาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดูดวงต่อไปค่ะ